ถึงแล้ว กลับบ้านดีๆนะ
บ้านฉันน่ะอยู่ห่างจากนี้ไม่เกินสองเมตรเองคำว่ากลับดีๆเนี่ยเก็บไว้พูดกับตัวเองเถอะจ้า
จ้า นี่เดน่า อีกเดี๋ยวเนี่ยพอฉันได้เข้าแข่ง แล้วฉันก็จะกลายเป็นแชมป์ใหญ่รายการสนุกเกอร์ ทีเนี้ยเธอก็จะมีแฟนเป็นแชมป์สนุกเลยนะ
ชาตินี้ใช่ไหม
ชาตินี้ดิโห
ล้อเล่นนะ <laughs> กลับบ้านดีกว่า
ไดน่า ทำไมถึงบ้านแล้วไม่เข้าบ้านล่ะฮะ แล้วนี่ใคร
เดี๋ยวเข้าแล้วค่ะแม่ ส่วนเนี่ย ปอ แฟนหนูอะที่หนูเคยบอกแม่ไง
สวัสดีครับแม่
ฉันน่ะมีลูกสาวคนเดียว
แม่
อะไรของแกเนี่ย แกเป็นคนบอกฉันไม่ใช่หรอว่าไอเนี่ยมันไม่มีงานมีการทำเจอตัวก็ดีละ ฉันจะบอกแกให้รู้เลยนะว่าแกห้ามมายุ่งกับลูกสาวฉันอีกไอ้คนไม่มีอนาคต
แม่
เออนี่ไม่เป็นไรเลยนะ คุณป้าครับ ผมกำลังเดินตามทางความฝันของผมในการเป็นนักสนุกเกอร์อยู่นะครับคุณป้ารอผมอีกสักหน่อยนะครับผมจะทำให้เห็นว่าผมทำได้
ความฝันลมลงแรงๆของแกฉันไม่เชื่อหรอกแกรีบออกจากบ้านฉันไปเลยนะอย่ามาเหยียบบ้านฉันอีก รู้ไหมไป ไดน่าเข้าบ้าน เร็ว
ฮะ <laughs> ไอ้ปอเห็นหน้าเปล่าลูกเมื่อกี้ เป็นไงโอ้โหสู้สุดใจเขาเรียกว่า miracle shot เว้ยแบบเนี้ย ไอ้ปอ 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 เฮ้ย
ฮะฮะ ว่าไงตีตากูแล้วเหรอ
ตามมึงบ้าอะไร มึงเป็นไรเนี่ย นั่งเหม่อลอยเป็นอะไรเลย
เปล่าหรอก
เปล่าอะไรของมึง นี่ ถ้ามึงมีปัญหาอะไรคาใจเนี่ย เล่ากูฟังได้เว้ย ฮ่า
แม่ไดน่า เขาไม่ให้กูคบกับไดน่าวะ เพราะว่า กูมันกระจอกไม่มีการไม่มีงานดีๆทำ แถมเขายังดูถูกว่า ไอความฝันการเป็นนักสนุกมืออาชีพของกูอ่ะ มันลมๆแล้งๆไร้สาระว่ะ
อ๋อ เฮ้ยมั่นใจตัวเองหน่อยดิวะ มึงอะฝีมือไม่ธรรมดานะเว้ย ถึงใครจะไม่เชื่อว่ามึงทำได้เนี่ย อย่างน้อยกูก็เชื่อตัวมึง ตอนเนี้ย มึงเลิกหายซึมเศร้าก่อน แล้วลุกไปแทงให้ลง แทงว่าวไปแล้ว เอาแล้วลุก งูลุกเขียวนู่น เออ มัวส่งมาซึมอะไรวะ
ยากด้วยเนี่ย
ยากดิเลยให้มึงแทงไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอปอ มึงอ่อนให้กูหน่อยดิวะ
ก็อยากจะอ่อนอยู่แหละแต่ฝีมือมันไม่อ่อนตามว่ะ
โอ้คำพูดคำจา เซ็งว่ะ
มาเปิดโต๊ะไหมครับ
เออไม่เป็นไรค่ะ ฉันแค่มาเดินดูเฉย
อ๋อครับ นี่ใช่คุณตุ๊กตาหรือเปล่าครับ
ๆค่ะ รู้จักฉันด้วยเหรอคะ
โอ้ใครจะไม่รู้จักคุณตุ๊กตาครับเอเจนซี่ที่หาคนมาแข่งสนุกเกอร์ไงครับ
แหม ฉันก็ไม่ได้ดังอะไรขนาดนั้นหรอกค่ะ
ก็เอาเป็นว่าตามสบายนะครับ เชิญเดินดูเลยข้างในมีคนเก่งๆเยอะแยะเลยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
นี่ คนนั้นคือใครเหรอ
อ๋อไอปอครับ เด็กมาเล่นที่นี่ประจำอ่ะ ถ้าคุณตุ๊กตาสนใจผมว่ามองหาถูกคนแล้วครับ ไอปอเนี่ยเป็นมือหนึ่งที่นี่เลย ไม่ค่อยมีใครกล้าเล่นกับมันหรอกมันเก่งเกิน
<laughs> พลาดเป็นด้วยเหรอมึงเนี่ย นึกว่าจะไม่เหลือให้กูแทงซะแล้ว
สงสัยต้องปรับปรุงฝีมืออีกแล้ว พลาดได้ไงวะ
อืม ก็ไม่ได้ยากนี่หว่า เฮ้ย ไอ้ลูกดำลูกสุดท้ายเนี่ย ไม่ค่อยอยากจะแทงหรอกว่ะ มันง่ายเกินอ่ะ แถมแสบมือต่างหาก ดูไว้
มึงนี่ติดตลกนะเนี่ยไอ้ตี
สวัสดีค่ะ
อ๋อ ผม มีแฟนแล้วครับ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ คุณเอานามบัตรไปดูก่อนสิคะ
อ๋อ ครับ Talent Academy
ตกใจแบบนี้แปลว่ารู้จักสินะคะ
ไอ้ปอ เสียงดังเดี๋ยวตาเช้าก็ด่ามึงหรอก อะไรวะ
ไอ้ตีไอ้ตีมึงดูนี่ดิดูนี่ดูดิ
Talent Academy ที่ที่เขาคัดตัวนักกีฬาไปแข่งสนุกเกอร์นะ คนนี้เหรอ
ถ้าเกิดว่าคุณสนใจเนี่ยพรุ่งนี้เข้าไปคุยกับฉันที่บริษัทนะคะ
โอ้ครับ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 ได้ครับ ไอ้ตีไอ้ไอ้ตีไอ้ตีตี
ฮะ
กูฝันไหมเนี่ยกูฝันหรือเปล่ากูฝันไปใช่ไหมเนี่ยโอ๊ยเจ็บโอ๊ยเออกูไม่ได้ฝันแหละ
หนึ่งไม่ได้ตบเลย ชงมาหวานเจี๊ยบแล้วก็ไม่ให้
มึงแทงไปเลยนะ
ไปละเอา อะไรวะ
นี่มาอะไรกันอ่ะแม่
ก็คู่ของลูกไงล่ะ ลูกชอบนักสนุกไม่ใช่เหรอ ไบร์ทอ่ะเขาแข่งมาตั้งมากมายแล้วนะ ยังไงยังไงอ่ะอนาคตเขาว่าต้องดีกว่าไอ้ปออยู่ละ
อืมใช่ครับคุณแม่ น้องไดน่าครับ แม่น้องเนี่ยบอกพี่หมดแล้วนะครับ ว่าไอ้ปออะไรนั่นน่ะ มันน่าจะไปได้ไม่ไกลหรอกครับ ถ้าน้องไดน่าชอบนักสนุกเนี่ย พี่น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่านะครับ
หนูชอบปอ แค่ความฝันของเขาเนี่ยอยากเป็นนักสนุกหนูก็เลยอยาก support เขาแม่ไม่เข้าใจอะไรเนี่ย
อะไรของแกเนี่ยไดน่า เรื่องมากจริงๆยังไงยังไงอ่ะฉันก็ไม่ให้แกไปคบกับคนไม่มีอนาคตนั่นหรอก ฉันไม่คุยกับแกละ ไปไปส่งพี่ไบร์ทด้วย ฉันได้ขึ้นไปนอน ไม่ได้ใจใจเลยจริงๆ
น้องไดน่าไม่สนใจที่จะ มาคบกับพี่จริงๆหรอครับ
ไม่ค่ะ
ยังไงน้องไดน่าก็ปฏิเสธคุณแม่ไม่ได้อยู่แล้วนี่ครับ งั้นพี่ก็ขอ มัดจำไว้เลยแล้วกัน
คุณคะ ให้เกียรติฉันหน่อยนะคะ
เล่นตัวดีนี่
ทำอะไรอ่ะ
ปอ ช่วยฉันด้วย มันจะทำอะไรฉันก็ไม่รู้อ่ะ
แกเหรอ ไอ้ปอนักสนุกกระจอกที่อยากจะไปแข่งอาชีพ ฉันจะบอกอะไรให้นะเว้ย แกหน้าตาไม่ได้ โง่เฮงมันไม่ได้ รู้จักป่ะโง่เฮงอ่ะ
แล้วเวลาเล่นสนุกเนี่ย เขาใช้ฝีปากหรือฝีมือเหรอครับ
ปากเก่งดีนี่หว่า ฉันจะคอยดูว่าแกจะเก่งไม่ได้ตลอดป่ะ
นี่มันทำอะไรเธอหรือเปล่าเนี่ยไดน่าฮะ
เออ
เป็นไรเปล่า
เปล่าเปล่า ขอบคุณนายมากนะที่มาช่วยฉันอะ เออว่าแต่ นายมาหาฉันทำไมหรอ เดี๋ยวแม่มาเห็นเข้าเนี่ยจะเป็นเรื่องเอานะ
อ๋อ ฉัน มาแป๊บเดียวอ่ะจะมาบอกข่าวดี นี่ ดูดิ
คืออะไรหรอ
มันคือบริษัทที่เป็นหานักสนุกไปแข่งไงแปลว่าตอนเนี้ยฉันมีโอกาสไปแข่งแล้วเลยนะ
จริงเหรอปอ เย้ ฉันดีใจด้วยนะ
ใช่ดิ นี่ความฝันฉันใกล้จะเป็นจริงแล้ว เดี๋ยวฉันไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวแม่เธอออกมาเห็นเดี๋ยวจะเป็นเรื่องวุ่นวายอ่ะ
อืม โอเค
ไปกันนะ
สู้ๆนะปอ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะเป็นการพบกันระหว่างคุณกับอีกคนนึงนะคะ
พบกันเหรอครับ
ใช่ค่ะ อีกเดี๋ยวก็คงจะมา
สวัสดีครับคุณตุ๊กตา เอาเฮ้ย นี่มันได้ปากเก่งเมื่อวานนี่หว่า แกมาทำอะไรที่นี่วะฮะ
นี่ไบร์ท พูดจาดีๆหน่อย นี่คือคุณปอ ผู้ท้าชิงกับนายอีกคนนึง
เลือก เลือกอะไรคุณตุ๊กตาที่ผ่านมาเนี่ยผมยังพิสูจน์ไม่ได้เหรอครับฮะ นี่คุณตุ๊กตาครับไม่ว่าคุณจะส่งมากี่คนเนี่ยผมก็ตบเรียบหมดแล้ว
เดี๋ยวนะครับ นี่มันเรื่องอะไรกันครับเนี่ยผม งงไปหมดแล้ว
อ๋อ คือ Academy นะคะจะมีตัวแทนหลายคนในการแข่งขันแต่ละครั้งเนี่ยตัวแทนแต่ละคนสามารถคัดเลือกหาคนที่เก่งที่สุดเพื่อลงเข้าแข่งได้ ฉันสนใจคุณก็เลยอยากให้คุณน่ะมาแข่งกับไบร์ท คิดง่ายๆว่าแข่งเพื่อชิงตั๋ว แล้วค่อยเข้าไปแข่งในรายการใหญ่ก็แล้วกันนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณชนะ คุณก็จะได้เซ็นสัญญาแล้วทางเราก็มีค่าตอบแทนรายเดือนให้ด้วยค่ะ
โห ครับครับ
พยักหน้าอะไร ยังไงฉันก็ตบแกคว่ำอยู่แล้ว เรียกผมมาแค่นี้ใช่ไหมคุณลูกตางั้นผมไปแล้ว
คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
เปล่าหรอกค่ะ ฉันแค่หวังอยากให้คุณน่ะชนะไบร์ทเขาให้ได้ เพราะว่านิสัยเขาเป็นแบบนี้เนี่ยแหละค่ะ ก็เลยทำงานด้วยกันยาก ไหนจะชื่อเสียงด้านลบๆของเขาอีกหลายอย่างอีก
ผมว่า ผมเข้าใจนะครับ
งั้นก็ตามนั้นนะคะ การแข่งขันระหว่างพวกคุณจะเริ่มขึ้นในอีกไม่กี่วัน ยังไงเดี๋ยวฉันจะแจ้งเวลาแล้วก็สถานที่ไปให้นะคะ
ครับครับได้ครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ เดน่า เดน่า เดน่าอยู่ไหนเนี่ย หายไปไหนเนี่ย โทรไปก็ไม่รับ เฮ้ยเดน่า เดน่า มานั่งทำอะไรคนเดียวตรงนี้เนี่ย วันนี้นะฉันต้องไปแข่งแล้ว ถ้าฉันชนะเนี่ยฉันจะได้ไปแข่งรายการใหญ่เลยนะขอกำลังใจหน่อยดิ
อืม สู้ๆนะปอ
นี่ ไปโดนอะไรมาใครทำอะไรฮะ
ไม่มีอะไรหรอก
ไม่มีอะไรได้ยังไงแล้วหน้าช้ำขนาดนี้เล่ามาเลยนะ
เฮ้ย นี่คุณเข้ามาได้ไงเนี่ย
ทำไมอ่ะทำไมจะเข้ามาไม่ได้ล่ะ ก็พี่เป็นว่าที่แฟนเธอนะ
นี่ คุณพูดเพ้อเจ้ออะไรเนี่ยรีบๆออกไปเลยนะ
ยังเล่นตัวเหมือนเดิมเลย ดี ฉันจะได้ไม่รู้สึกผิดเท่าไหร่
โอ๊ย
พอดีอีกไม่กี่วันเนี่ย ฉันต้องแข่งกับไอ้ปอมัน ฉันก็แค่อยากจะหาโอกาสชนะให้ตัวฉันเองแค่นั้นแหละ แล้วถ้าเธอเจ็บตัวนิดๆหน่อยๆเนี่ยไอ้ปอมันอาจจะเสียสมาธิจนแพ้ฉันก็ได้ <laughs> เธอเนี่ยมันเป็นเครื่องมือชั้นดีจริงๆเนาะ ขอโทษแล้วกัน อย่าว่าฉันเลยนะ ขออีกทีแล้วกัน
แกทำอะไรลูกสาวฉันอะฮะ ปล่อยนะปล่อยนะหยุดหยุด
เฮ้ย
อย่ายุ่งไป
นี่มันกล้าทำขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ฉันจะไปเอาเรื่องมัน
ปอยอะ
ทำไมล่ะไดน่า นี่มันทำเธอแบบนี้จะให้ฉันปล่อยได้ยังไงอะ
วันนี้อ่ะนายต้องไปแข่งไม่ใช่หรอ อย่าเอาเรื่องฉันไปรบกวนสมาธินายสิ ถ้านายอยากแก้แค้นแทนฉันน่ะ นายก็แค่เอาชนะมันให้ได้ ทำให้มันเห็นว่าสิ่งที่มันกำลังทำอยู่เนี่ยไร้ประโยชน์แบบนี้ดีกว่านะ ปอ การเป็นนักกีฬาเนี่ยมันเป็นความฝันของนายไม่ใช่หรอ นายก็อย่าทำให้มันพังสิ อย่าทำให้มันพังเพราะฉันเลยนะ
อืม ก็ได้ ฉันจะไปเอาชนะมัน ขอกอดทีดิ
อืม
ขอโทษครับ
ถ้าแกไปชนะไอ้เฮงซวยนั้นได้อะ ฉันอยากให้แกคบกับลูกสาวฉัน เพราะฉันน่ะไม่อยากให้ลูกสาวฉันน่ะคบกับคนที่ไม่มีอนาคต แต่ฉันทนไม่ได้ที่จะให้ลูกสาวฉันน่ะไปเจอแบบนั้นอีก เพราะงั้นน่ะ ถ้าแกอยากคบกับลูกสาวฉันน่ะ แกต้องไปเอาชนะมันให้ได้เข้าใจไหม
ครับ ไปกันนะ
การแข่งขันในวันนี้ จะเป็นการแข่งขันเพื่อคัดเลือกว่าใครจะได้เป็นตัวแทนสายคุณตุ๊กตา เพราะงั้น ขอให้การแข่งขันนี้เป็นไปอย่างยุติธรรม การแข่งขันจะเป็นแบบ best of eleven ใครชนะหกเฟรมก่อนก็จะถือว่าเป็นผู้ชนะ และถ้าใครสามารถทำ maximum break ได้ก็จะได้รางวัลพิเศษจากทาง Academy
โอ้ยรู้แล้วนะ พูดแล้วยืดยาวอยู่ได้ ว่าแต่ถ้าฉันชนะเนี่ย เธอจะไปเดทกับฉันสักมื้อได้ไหม ฉันชอบนะผู้หญิงหุ่นแบบเธอ เชียร์ได้ใจดิ
ไม่ละค่ะ ฉันได้ยินข่าวเสียเสียหายหายของคุณมามาก เพราะฉะนั้นฉันไม่เสี่ยงดีกว่า
ก็แล้วแต่นะ
ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมคะ เพราะงั้น เริ่มการแข่งขันได้ค่ะ
ชั่วช้าจริงๆ ทำร้ายผู้หญิงได้ไงวะ
แกรู้แล้วเหรอ ฉันฝากไว้ให้แกไง แกจะได้รู้ว่าฉันก็ย่ำแกได้แบบนี้เหมือนกัน
ชั่วช้าจริงๆ
ด่าได้ด่าไป ยิ่งด่าเยอะเนี่ยฉันยิ่งชอบ ฉันจะได้ชนะแกแบบง่ายๆ <laughs> ฉันให้เกียรติแกเริ่มก่อนเลย เอาดิ เปิดได้ดีนี่หว่า แกเองก็พอมีฝีมืออยู่บ้างนี่หว่า แต่ยังไงเฟรมเนี้ยฉันก็กิน หลังจากนั้นเนี่ย ฉันก็จะไปกินแฟนแกต่อดีไหมวะ <laughs> อ๋ออะไรอะไรจะต่อยเหรอปรับแพ้แล้วเอาดินี่ ตรงนี้เลยเอาเปล่า <laughs>
อย่าทำแบบนั้นเลยนะปอ
เลยนะ
เอาชนะมันให้ได้นะ
ลืมที่ฉันบอกไปแล้วเหรอ สู้มันให้ได้นะทำอะไรอยู่
ครับ
ผู้ชนะคือ คุณปอค่ะ
โอ้ย ฉันแพ้แกได้ไงวะ ไม่ไม่จริง จัดใหม่เลยแข่งใหม่
คุณไบรท์ หลังจากนี้ฉันจะปลดคุณออกจากการเป็นนักกีฬาในสังกัดของฉัน เชิญค่ะ
แก แกรอเวลานี้มานานแล้วใช่ไหม ได้ เดี๋ยวฉันจะกลับมา กลับมาแก้แค้นพวกแกทุกคนเลยคอยดู
ยินดีด้วยนะคะ ฉันเตรียมรางวัลสำหรับการทำ maximum break ไว้ให้คุณแล้ว แต่ว่า ตอนนี้ดูเหมือนจะมีคนอยากคุยกับคุณมากกว่าฉันนะคะ งั้น เดี๋ยวฉันไปรอข้างหน้านะ
เย้ ทำได้แล้วนะปอ
ทำได้ไม่เร็วนะไอ้ลูกเขย
ลูกเขยเหรองั้นก็แต่ว่า
เรียกฉันว่าแม่สิ
ครับคุณแม่
นี่ฉันได้ยินว่า เขากำลังเตรียมประกาศรางวัลพิเศษให้นายด้วยอ่ะไปดูกันไหม ปะ
อ่าไปไป
โอเคครับถ่ายรูปเสร็จแล้วนะครับน้อง
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวครับพี่
ครับ
ขอถ่ายกับแม่กับเมียหน่อยได้ไหมฮะ
อ๋อได้ครับมาเลยครับ แม่มาเลยครับน้องให้แม่ถือไว้เออ
นี่
โอเคพร้อมนะ สามสองหนึ่งยิ้ม
สำหรับท่านที่สนใจกีฬาสนุกเกอร์เพื่อความบันเทิง เชิญใช้บริการได้เลยครับ ที่ Indie Snooker Club ปากซอยนวลจันทร์ สี่สิบสี่ เขตบึงกุ่ม กรุงเทพ ที่จอดรถมากมายสะดวกสบาย สนใจสำรองโต๊ะหรือห้อง วี ไอ พี โทร ศูนย์สอง ศูนย์สี่เก้า เจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ด ศูนย์สอง ศูนย์สี่เก้า เจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ด หรือแชทสอบถามรายละเอียดได้ที่ Facebook Indie Snooker Club ได้เลยนะครับ ทีมงาน ทะเล้นฟิล์ม ขอขอบคุณเฮียน้อยและเฮียตีอินดี้กัลยาณมิตรพี่โอปอ ซี อี โอ ทะเล้นฟิล์ม ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราถ่ายทำคลิปนี้ด้วยนะครับ และขอขอบคุณน้องๆพนักงาน Indie Snooker ทุกท่านด้วย ที่เข้าร่วมแสดงประกอบฉาก และอำนวยความสะดวกให้กับพวกเราด้วยนะครับ